มุมนี้ไม่ค่อยได้เห็นค่ะ เชียร์ ฑิฆัมพร เดือดกลางไอจีลั่นสตอรี่นี้สื่อถึงใคร เป็นข้อความปริศนาไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไร เมื่อล่าสุดนักแสดงสาวมากความสามารถ เชียร์ ฑิฆัมพร ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ว่า ทำงานในวงการมาอยากบอกว่าความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญนะคะ รับแล้วเท กะทันหันโดยไม่สนใจว่าจะได้รับผลกระทบหรือเสียหายยังไงมันไม่น่ารักนะคะ เมื่ออ่านข้อความนี้ดีๆแล้วจะพบเลยว่าเชียร์น่าจะถูกยกเลิกงานกะทันหัน และฝ่ายตรงข้ามไร้ความรับผิดชอบรับงานไปแล้วแต่กลับเทกะทันหัน อย่างไรก็ตามไม่รู้ว่าปัญหาดังกล่าวคืออะไรคงต้องรอให้เชียร์ออกมาบอกเองจะดีกว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ